สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่การอัปเดต patch ห้าจุดสามจุดสอง นะครับผมซึ่งตรงนี้ผมขอข้ามไปด้านล่างก่อนเลยนะนั่นคือการแก้ไขข้อผิดพลาดของ quest พิธีแซลมอนนะที่ quest ตรวจเจอแล้วว่าทางเกมตรวจเจอตอนนี้ก็คือการนับ quest ที่ไม่ถูกต้องของ quest เลเวลสามนะครับผมที่ใช้พลังงาน สามสิบ ในการโจมตี guild war ใช่ไหมแต่เท่าที่เจอมาเขาคือแบบตี สามสิบแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันขึ้นแค่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะแล้วก็ quest บอสนะครับผมด่านในเรื่องด่านโหมดโดมอนนะที่มันไม่ขึ้นขึ้น quest สำเร็จนะครับผม แล้วก็การแก้ไขข้อผิดพลาดปุ่มรับรางวัลนะผมที่แสดงขึ้นแม้ แม้ไม่ตรงตามเงื่อนไขในเคสที่เกี่ยวข้องกับ rank บอสปัตตภีนะครับผมเนื่องจากข้อผิดพลาดในการคำนวณแต้มนั่นเองนะผมแล้วก็การแก้ปัญหา pop-up แจ้งเตือนส่งของรางวัลนะครับผมเมื่อคุณแตะเข้าไป ตามขั้นตอน quest ได้สำเร็จแล้วนะผมมันก็คือแก้ไขแล้วไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรตรงนี้นะ แล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายเนื้อหา quest บาง quest ให้ชัดเจนขึ้นนะก็ที่มันเขียนผิดนะเพื่อนๆเออ ซึ่งตรงนี้ที่เขียนผิดคืออะไรนี่ผมเข้าไปดูแล้วเราไปดูกันนะว่ามันได้ทำการแก้ไขหรือเปล่านะผมกับ quest พิถีแซลมอนนะซึ่งส่วนมากที่คนติดกันใช่ไหมมันจะมีอยู่ตรงนึงนะครับผมซึ่งมันได้แก้แล้วนะผมได้เข้ามาดูแล้วแหละเดี๋ยวตรงไหนเอ่ยที่ติดกันเยอะๆก็ตรงนี้นะ ได้รับ essence ธาตุนะผมสูงห้าอันนะตอนแรกมันเขียนต่ำนะผมจากโถงธาตุชั้นห้าถึงชั้นสิบนะครับผมตรงนี้ก็ได้เขียนที่มันเขียนข้อผิดพลาดไปแล้วนะตอนแรกมันเขียนว่าต่ำใช่ไหมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสูงให้เราแล้วนะผมก็น่าจะแก้ไข bug ด้วยนะซึ่งบางคน drop ได้สูงแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นนะส่วนใครที่ติดอะไรตรงไหนก็ฝากแจ้งผมหน่อยนะครับผมบางทีมันอาจจะยังมี bug อยู่นะครับผมก็ลองมาแจ้งกันนิดนึงจะได้ไปแจ้งรายละเอียดให้เพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ไปดูรายละเอียดอย่างอื่นกันนะครับผมอ่าโอเคมาเริ่มต้นกันเลยนะเมื่อกี้ผมข้ามอันสุดท้ายแล้วก็คือการจัด arena หรือว่าการจัด arena มีลีกด้วยนะตอนนี้เออซึ่งก็มีสามารถรับรางวัลได้ต่างๆนานาซึ่งเข้าไปดูตรงไหนก็เข้าไปดูตรงบ้านเราเลยก็กด arena นะผมตอนนี้ก็จะมีลีกพิเศษนะก็ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือ เป็นลีกพิเศษนะเมื่อเราอยู่เท่าที่ผมอ่านดูนะก็คือถ้าเราอยู่ดาวแดงเหมือนผมอย่างนี้ใช่ไหมก็จะอยู่ในลีกดาวแดงสองดาวแดง เอ้ยไม่ใช่แดงนี่ต้องทองแดงใช่ไหมเออสมมติอยู่ทองแดงแล้วกันนะไม่รู้สีอะไรเหมือนกันนะครับผมอยู่ในลีกทองแดงก็หนึ่งทองแดงคือลีกหนึ่งทองแดงนะผมแล้วก็ถ้าสองทองก็ลีกสองทองสามทองก็ลีกสามทองนะเท่าที่ผมอ่านดูน่าจะประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะมีของรางวัลพิเศษให้เราด้วยนะนี่นะ ถ้าได้อันดับหนึ่งของลีกของเรานะแล้วก็ได้เหรียญเกียรติยศหนึ่งร้อยห้าสิบเชียวนะครับผมเออตอนนี้ ดูลีกของผมสิอันดับหนึ่งเท่าไหร่เอ่ยแต้มดูหน่อยนะครับผม ตอนนี้แต้มลีกของผมนะผมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะถ้าผมได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผมก็จะขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งนะในลีกของผมนะครับผมส่วนอันดับปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่นะ ก็ดูของรางวัลได้นะครับผมนี่อันดับหนึ่งก็สีม่วงใช่ไหมก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ monster แสงมืด สี่ดาวไปเหมือนเดิมอยู่นะแต่ว่ามันมีลีกพิเศษมาเพิ่มนะครับผมอ่าก็ดีนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆเงี้ยหาเหรียญเกียรติยศยากนะผมมาตรงนี้ พอครบสัปดาห์แล้วมันจะตัดออกไปแล้วก็เพิ่มเหรียญนะสมมุติเราไปจบอยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งทองแดงใช่ไหมแล้วผมจบหนึ่งแดงอย่างเงี้ยมันก็จะไปอยู่ในลีกหนึ่งแดงอะไรประมาณนั้นนะผมคิดว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า เป็นไปอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะอ่าต่อไปไปดูการอัปเดตอันต่อไปกันนะครับผมอ่า arena ผมอธิบายไปแล้วนะแล้วก็ดูรับคงรับของอะไรตรงไหนซึ่ง arena ต่อไปมันจะตัดทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเวลานิดนึงนะจากสองทุ่มถึงสามถึงเอ้ยไม่ใช่ดิจากสี่ทุ่มเนาะยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนาฬิกานะ มันก็จะเปลี่ยนเวลาใหม่เป็นสรุปผลทุกวันอาทิตย์ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเองเพิ่มเป็นเวลาสอง สองชั่วโมงเนาะแล้วก็ สิ้นสุด arena นะครับผมก็จะทำการเริ่มระบบเนี้ยวันที่สามพฤษภานั่นเองนะแล้วก็ร้านค้านะตอนนี้ร้านค้าก็เปลี่ยนไปแล้วนะผมเรากดเข้าไปที่ร้านค้านะนี่เมนูมันเปลี่ยนไปนะก็มีธรรมดาสิ่งก่อสร้างเกียรติยศแนะนำ ราคาพิเศษแล้วก็ limiter นะผมซึ่งธรรมดาก็แยกออกไปแล้วเป็นพิเศษเป็น cash เหรียญโบราณแล้วก็คิดตันโบราณก่อสร้างมันก็มีอย่างเดียวแล้วก็หาอะไรก่อสร้างแล้วก็เหรียญเกียรติยศก็จะแยกเป็น arena World Arena ลีกแล้วก็ Guild War นั่นเองแล้วก็แนะนำนะแนะนำก็จะเป็นพวกซื้อของหรือว่าเติมนะก็จะเป็นเติม rune เติมหิน summon นะผมแล้วก็มีแสงมืดด้วยนะผมแล้วก็หินมานานะเราจะเติมหรือว่าเอาอะไรก็เลือกเอาเลยนะผมแล้วก็มี ราคาพิเศษนะก็เป็นพวกแพ็กเกจต่างๆนานาผมก็ไปดูแล้วก็เติมนะผมถ้าใครจะเติมนะแล้วก็มีแบบรายรายวันด้วยนะเติมแบบรายวันนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะก็แยกให้เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ไม่ต้องหายากนะแล้วก็ limiter ก็จะมี แพ็กเกจห้าดาวหกดาวหกปีนะผมแล้วก็อะไรเนี่ยแพ็กเกจ diamond แล้วก็คัมภีร์ต่างๆแล้วก็แพ็กเกจรายเดือนนั่นเองนะผมอ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปกัน ไปทีละอย่างซิมีอัพอะไรมามั่งนะครับผม อะไรหน้าไปแล้วร้านค้ามาแล้วแล้วก็เปลี่ยน ยู ไอ นะผมก็จะแยกไปตรงนี้นะอีวงอีเวนต์ก็อยู่ตรงนี้นะผมก็มีประกาศตรงนี้แล้วก็กิจกรรมคู่มือเกมก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะผมต่อไปก็เป็นรูปคอนทูอัพนะก็จะมีประกาศนะผมตรงนี้มีประกาศนะ ประกาศก็จะบอกว่ามีอะไรมั่งนะผมแล้วก็สังคมนะผมเราก็สามารถเข้าไปดูได้จากตรงนี้นะผมมันย้ายมาให้เราแล้วแล้วก็เป็น ข้อความจากผู้พัฒนานะผมมันก็จะบอกว่าอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มอะไรมานะมันย้าย ยู ไอ มาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ผมโอ้ก็สะดวกขึ้นนะผมชอบนะเออก็ดีขึ้นนะผมกดง่ายหาง่ายดีเออ ต่อไปก็แพ็กเกจก็ไปแล้วแพ็กเกจพิเศษอะไรต่างๆนานาแก้บั๊กก็ไปแล้วต่อไปก็แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นการแก้บั๊กในเกมนะพวก arena Guild War สงครามยึดครองนะนะครับผมนั่นคือการพวกแก้ lead ผู้นำนะซึ่งสมมติตัวแรกใช่ไหมตัวแรกที่เราขึ้นมันต้องเป็น leader ใช่ไหมถ้ามันมี leader นะผมมันก็จะเอาเป็นตัวที่สองตัวที่สามอย่างเงี้ยเออแทนที่มันจะเป็นตัวหนึ่งขึ้น lead นะมันกลับกลายเป็นตัวสองตัวสามขึ้น lead แทนเงี้ยเออมันก็แก้ไขนะตรงนี้ที่ ที่มันเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดบั๊กสำหรับบางคนนะผมแล้วต่อไปก็เป็น แก้ข้อผิดพลาดในกรณีที่รับรางวัลด่านเนื้อเรื่องนะผมในบางสถานการณ์นะก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะที่ไม่สามารถรับรางวัลได้นะผมบางทีผมก็แบบว่าเราทำ quest ใช่ไหมแทนที่เราต้องรับรางวัลพวกเพชรสามสิบหรือว่าเงินอย่างเงี้ยเรารับไม่ได้นะผมมันก็แก้ให้แล้วนะมันก็สามารถรับได้แล้วนะผมซึ่ง quest บาง quest ก็คือบางคนอาจจะมีปัญหาเป็น bug นะแต่บางคนก็ไม่มีนะผมแต่ถ้าใครมีก็มันก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะผมสิ่งที่สำคัญก็คือวิธี summon นะก็ได้แก้ไขแล้วนะครับผมเพื่อนเพื่อนก็ลองไปทำกันดูนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ